สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการคำนวณจุดคุ้มทุนและระยะเวลาการคืนทุน โดยนายชานุเดช อิสาร รหัส 6115124012 อันดับแรกเลยนะครับ เราจะมีค่าเช่านะครับ โดยเราจะคิดเป็นวัน วันละ 833 บาท 2. ค่าจ้างพนักงานวันละ 3,333 บาท มีพนักงาน 8 คนนะครับ 3. ค่าซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการผลิตต่อเครื่อง เครื่องละ 2,000 บาท 4. ค่าลิขสิทธิ์และการทำสัญญาซื้อขายวันละ 821 บาท 5. ค่าไฟฟ้าที่ใช้ในการผลิตวันละ 300 บาท 6. ค่าน้ำมันรถบรรทุกสินค้าออกไปติดตั้งวันละ 500 บาท ค่าน้ำมันของรถบรรทุกนะครับผม อาจจะอยู่เกี่ยวกับแบบพื้นที่ห่างไกล ค่าน้ำมันรถก็จะแบบเพิ่มขึ้นไปนะครับ อาจจะใกล้หน่อย อาจจะแบบค่าน้ำมันรถอาจจะ drop ลงมาครับผม 7. ราคาเครื่องรดน้ำอัตโนมัติ เครื่องละ 3,500 บาท ต่อไปเป็นรายจ่ายคงที่นะครับ ค่าเช่าที่ ค่าพนักงานจ้าง ค่าซื้อลิขสิทธิ์ และค่าไฟฟ้าครับผม โดยเราจะนำมารวมกันแล้วจะมีราคาอยู่ประมาณ 5,287 บาท ต่อไปเป็นรายจ่ายแปรผันนะครับ ค่าซื้อวัสดุอุปกรณ์ ค่าน้ำมันรถ โดยค่าซื้อวัสดุอุปกรณ์นะครับ อาจจะช่วงแบบช่วงพีค ช่วงโล ช่วงไฮ หมายว่าราคาจะสูง ราคาจะต่ำ เป็นไปได้นะครับ และค่าน้ำมันนะครับ โดยที่เราพูดถึงเมื่อกี้คือระยะทางห่างไกล คือจะทำให้ค่าน้ำมันสูงขึ้น ถ้าใกล้หน่อยก็ราคาน้ำมันต่ำลงครับผม ก็จะเป็นรายจ่ายแบบแปรผัน แล้วราคาเครื่องที่เราขายนะครับ เราจะขายอยู่ 3,500 บาทต่อ 1 เครื่องครับ จากสมการ ปริมาณขายคูณกับราคาขายต่อหน่วย เท่ากับรายจ่ายคงที่บวกกับรายจ่ายแปรผันต่อเครื่อง คูณกับจำนวนเครื่องสินค้าที่เราผลิตได้กำหนดให้ปริมาณขายเท่ากับจำนวนสินค้าที่เราผลิตได้ เท่ากับเราใส่ตัวแปรเข้าไปนะครับ เป็นตัวแปร y ใหญ่ แทนค่าตามสมการ y คูณ 3,500 เท่ากับ 5,287 บวกกับ 2,500 คูณกับ y โดยเราจะหาค่าของตัวแปร y นะครับผมทำการสับสมการเพื่อหาค่านะครับ 3,500 y ลบกับ 2,500 y เท่ากับ 5,287 y เท่ากับ 5,287 หารกับ 3,500 ลบกับ 2,500 เท่ากับ 5.287 ดังนั้นนะครับ เราจะได้จุดคุ้มทุน เมื่อขายเครื่องรดน้ำอัตโนมัติจากพลังงานโซลาร์เซลล์ได้ 6 เครื่องขึ้นไปที่ราคาเครื่องละ 3,500 บาทต่อ 1 เครื่อง นี่จะเป็นจุดคุ้มทุนของเรานะครับผม ต่อไปจะเป็นการหาระยะเวลาการคืนทุน เราจะมีค่าขึ้นมานะครับ ต้นทุนคงที่คือค่าเช่าที่ค่าจ้างพนักงาน ค่าซื้อลิขสิทธิ์และค่าไฟฟ้า อยู่ที่ประมาณ 5,287 บาท และจะมีค่าของค่าเครื่องมือเริ่มต้นจากการทำงาน ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาใหม่นะครับผม ที่ 20,000 บาท ใช้งานได้ตลอดการทำงาน และจะมีค่าของต้นทุนแปรผัน เป็นค่าของวัสดุอุปกรณ์ 2,500 บาทต่อ 1 เครื่องต่อ 1 ชิ้นงานนะครับผม และจะมีรายรับจากการขายชิ้นงานนะครับ ขายเครื่องละ 3,500 บาท วันหนึ่งจะขายได้ประมาณ 10 เครื่อง จะเป็นเงินอยู่ที่ประมาณ 35,000 บาทต่อวัน และจะมีช่องของตารางการคำนวณนะครับผม ช่องแรกจะเป็นช่องของวันที่ ช่องที่ 2 เป็นเงินสดเข้า ช่องที่ 3 จะเป็นเงินสดออก ช่องที่ 4 จะเป็นเงินสดจ่ายลงทุนสุทธิ ช่องที่ 5 จะเป็นเงินสดสุทธิสะสม เรามาดูที่ช่องเงินสดเข้าเลยครับ 35,000 บาท จะเป็นเงินที่ได้จากรายรับจากการขายนะครับ เครื่องละ 3,500 บาท คูณกับ 10 เครื่องที่เราขายไปต่อ 1 วัน จะเป็นเงินอยู่ที่ 35,000 บาท ส่วนช่องเงินสดออก 5,287 ได้มาจากต้นทุนคงที่นะครับ ที่เราคำนวณไว้จะเป็น 5,287 บาท บวกกับ 2,500 จะเป็นค่าของวัสดุอุปกรณ์ที่เราซื้อมาทำชิ้นงานครับต่อ 1 เครื่อง คูณกับ 10 วันหนึ่งเราทำไปทั้งหมด ขายไปทั้งหมด 10 เครื่องนะครับ เราก็คูณเข้าไปแล้วคำนวณออกมาจะได้ 30,287 บาท และจะเป็นช่องต่อไปเป็นเงินสดจ่ายลงทุนสุทธินะครับผม 20,000 บาท จะเป็นค่าของเครื่องมือเริ่มต้นนะครับ ที่เราก่อตั้งขึ้นมา แต่เราก็จ่ายเพียงครั้งเดียวแล้วก็ใช้ไปตลอดการทำงานครับผม ต่อไปจะเป็นเงินสดสุทธิสะสม จะเป็นการทำให้ค่าของเงินติดลบนะครับ แล้วเราก็คำนวณไปเรื่อยๆนะครับ จนค่าสิ้นสุดอยู่ที่0นะครับ แล้วเราจะรู้ถึงระยะเวลาการคืนทุน ผมหาระยะเวลาการคืนทุนได้ทั้งหมด 5 วันนะครับ ถึงจะสามารถคืนทุนที่เราลงทุนไปได้ ครับผม วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ